เหมือนเดิมครับผมถ่ายตลอดนะเหมือนเดิมนะ นี่คือหญ้าแบบ ครับระดับหน้านะระดับ พี่เขาบอกว่ามันเป็นเส้นทางผีผ่านนะขอสอบถามนิดนึงว่าอันนี้เต็นท์หรืออะไรครับผมเฮ้ยไอตัวนี้ที่ตัวแบบฝรั่งเศสแล้วป่ะสั่งสั่ง อีเบย์ ฮะ
เฉพาะคนที่รู้จักก่อนอ่าเปิดรับเป็นทางการอะไรยังไงเดี๋ยวตามในเพจนี้เอา
ได้ อ๋อสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเบิร์มนะครับวันนี้เราก็ มีทริปนะมีทริปก็ นัดเจอกันหกโมงเช้านะแต่ว่า เพื่อนแจ็คนะครับก็เป็นเพื่อนที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์แต่ก่อนไปออกทริปกันบ่อยๆนะแต่คือแต่ก่อนอ่ะผมเที่ยวกันอ่ะไม่เคยทำรูปหรือแบบ YouTube อะไรเก็บไว้นะก็นี่ก็จะเป็นแมตช์แรกนะที่แบบเออ ทำทำขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันอ่ะซึ่งแบบ เที่ยวกันมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็นัดเขานะก็เหมือนเดิมนะสายตลอดเหมือนเดิมนะสายตลอดเหมือนเดิมนะ
สายตลอดเหมือนเดิมนะ
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ สายเหมือนเดิมนะผมก็มารออยู่ตอนนี้เรารออยู่ที่ตรงบางแคนะตรงเพชรเกษมเลยเดี๋ยวมอบางแคมาหน่อยนึงเดี๋ยวเราไปวันนี้เราพาไปพื้นที่ลับนะเหมือนเดิมมาอยู่กับเบอร์พาพื้นที่ลับตลอดก็เดี๋ยวรอดูว่าแจ็คจะมากี่โมงนะเอ่อตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงผมไม่ได้ใส่นาฬิกามาด้วยตอนนี้รอไปหกโมงหกนาทีแล้วนะครับ เรานัดกันเนี่ยล้อหมุนหกโมงนะ ผมมารอสักพักนึงแล้วก็เหมือนเดิมอ่ะแจ็คก็ยังไม่มานะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแจ็คเขาจะมากันกี่โมงนะว่าแจ็คเขาจะมาถึงเรากี่โมงนะเออเดี๋ยวมารอดูกันหกโมงห้าสิบ ยังไม่เห็นผมนะยังไม่เห็นยังไม่เห็นวนอยู่ เหมือนเดิมครับผมถ่ายตลอดนะเหมือนเดิมนะ ยังไงครับปรับแล้วต้องปรับนะต้องปรับตังค์สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยไปแล้วไป
ถึงบ้านเขาแล้วเหรอ
เนี่ย
พอมา
ไม่ใช่เลย
ถ่ายให้
เห็นแวบๆพี่ผมจำขาแว่นพี่ได้ เดี๋ยวเข้าไปหาพี่
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ถึงแล้วนะฮะที่หมายเราก็อันนี้เรามาแวะ เราก็มาแวะหา พี่เป้นะครับผม อยู่บนเนินเขา นะ วันนี้เรามีกิจกรรม กิจกรรมมากมายนะครับผมก็เดี๋ยว จะมีกิจกรรมทั้งเก็บขี้กงขี้ไก่นะครับแล้วก็มีอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายดูแล้วกันที่นี่ก็เป็นที่ปิดนะ ซึ่งผมก็มีโอกาสที่ได้แบบว่ามาที่นี่เนี่ยก็ รู้จักกับพี่ๆเขานะครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็ไปตามกันใน Berb Channel แล้วกันนะครับผมก็ จะมีอะไรบ้างนะครับผมคลิปนี้บอกได้เลยว่า มาก็ลำบากแล้ว <laughs> อยู่ก็ต้องลำบากนะสไตล์เบิร์บเขานะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเจอกัน
แต่กลายเป็นว่ากลายว่าเป้เนี่ยไปแทน ไปทั่วหมดเลยนะเพิ่งกลับมาจากน่านเนี่ย
ต้องไปศึกษาวิทยากร
วิทยาเป็นวิทยากรสอน
ผมต้องไปหาความรู้เพิ่ม
เต็มละ
โอ้ย
แม่แม่เขาตากเอาไว้จุดจุดแล้วยุง
โอ้โห
กรอบกรอบเป็นก้อนเลยมั้ย
ดู
โอ้โห
อันนี้เป็นมะกรูดนะครับที่
ร้อน
ชิลมากอ่ะ
ออกมาข้างนอกนี่เย็นมากเลยนะ
ใช่
เส้นทางป่าที่เรานะครับ ที่เราลุยโฟวิวกันมานะครับผมก็ วันนี้อยู่กับเบิร์ฟอีกแล้วนะครับพามาลำบากลำบนเนี่ยเราบอกเลยว่าเบิร์ฟเนี่ยตลอดนะฮะนี่เรามี พี่เป้นะครับผม เจ้าของพื้นที่พาเดินสำรวจพื้นป่านะฮะ อันนี้ของจริงของจริงไม่ใช่ล้อเล่นบอกให้เลยเบิร์ฟมาจริงตลอด เดี๋ยวมาดูว่าคืนนี้นะบรรยากาศจะเป็นยังไงนะฮะ ขี่กันมาขนาดนี้แล้วนะครับ เดินเดินอยู่งูฉกเอาเนี่ย หมวกกันแดดไม่ได้เอามาครับหมวกกันน้ำค้างใส่ไปก่อน
เราเอาโฟวิวเข้ามาตั้งมันก็เลยไม่คนมันก็เลยมันก็เลยจอด
ข้างล่าง
เห็นก็รถ
อ๋อ
แต่ว่าคือเราว่าต้อง
เนี่ยกระดอกมันเนี่ย
อ๋อที่ว่าเป็นจะเป็นเมล็ดใช่ไหม
ไม่
เราไม่ใช่เป็นเมล็ดหรอ
เออมันเป็นเมล็ดได้อยู่
ไม่ตายอ่ะ
แปดสิบปี
นี่เนี่ยนะแปดสิบปี
เออเนี่ย ต้นไหนที่ออกดอกคือเขาเรียกตายขุยมันคือแปดสิบปีแล้ว
มันแนะนำให้หน่อยรู้จักเหรอ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนสัมภาษณ์ทีเดียวเลย ใช่พวกผมก็กลางตรงเส้นทางสายหากินและเจ้าหน้าที่มาอยู่ทั้งคู่เลย
อ๋อ
ใช่มันเป็นเป็นเป็นอย่างนี้นะพี่แล้วก็ ข้างข้างล่างเป็นน้ำแล้วทีนี้มันเป็นเส้นทางสัตว์หากิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่หากินเนี่ย
<laughs> คุย
เนี่ย ไก่ป่าเนี่ยคุยเนี่ย
อ๋อนี่คือรอยคุยฮะ
เนี่ยไก่ป่านั่นแหละ
ถาวัน
เขาวันเขาเรียกบันไดลิง
บันไดลิง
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 แหล่งผลิตดินขุยไผ่
สุดยอด
ให้มือกล้อง
บอกแล้วเบิร์ดไม่ได้โกหก พามานี่ต้องของจริงนะ ช่องอื่นอาจจะเมคช่องเราก็เมคไม่ใช่ของจริง นี่เดินป่าจริงๆนะไม่ได้โกหกนะบ้าบอเขาละทางข้างฝา
มันก็ดีแล้วช่วยมันไหม้
พอพอไฟมา ให้ไฟมันจัดสรรแล้วกัน พอไหม้พอไฟไหม้ปุ๊บ พอฝนแรกก็จะเป็นหญ้าระบาดหญ้าเล็กๆทีนี้ก็มีสัตว์มาแล้ว ลาแรง เวลาแรง อุ้ย ผมก็แหลมตรงนี้ ตรงนี้ เยี่ยมถึงพอดีนะ แต่ว่าเป็นป่า ไม่ได้ถ้าตอนนั้นเสือแหลมอยู่นี่พี่ก็โดนไล่ที่อ่ะ
ไหนที่เต้บอก
โอ้ยนี่ตรง
เราก็คือเดิน
นี่แบบว่า หน้าผาเลยนะครับ นี่เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ ตรงโค้งเวิ้งน้ำพอดีนะครับผม บ้าบอจริงๆมันสวยอะไรขนาดนี้ แต่ยืนอยู่ก็แอบขาสั่นนิดๆนะ เพราะว่าอุ้ยลมแรงด้วยเฮ้ยขาสั่นว่ะ นี่คือเรายืนอยู่ตรงหน้าผานะครับ
แถวนี้ก็เรียกว่าผาแดง
มองมาจากฝั่งโน้น
อันนี้อันนี้ขึ้นโดรน อันนี้บินโดรนอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเรายืนยืนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จริงเลยครับ
เวิร์กเข้าไปอย่างนี้
พามาลุยแบบว่าเป็นที่ปิดนะครับไม่ไม่ ไม่อนุญาตให้เข้ามานะครับผม
ที่ตรงเนี้ยเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ยเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ เพราะว่าข้างใต้เนี่ยเป็นแถวเนี้ยชาวบ้านเขาเรียกว่าผาแดงแต่ว่ามันจะมีร่องรอยของหินงอกหินย้อยตลอด
อืม
ทั้งหมดเลยทั้งผืนเลยหลายร้อยปีนะคือตรงเนี้ยคือน้ำตกขนาดใหญ่ ที่เอาน้ำลงไปไหนก็ไม่รู้
อืม
เพราะสมัยก่อนยังไม่น่าจะมีแม่น้ำสายนี้หรอกเพราะว่ามันเป็น ยังไม่มีเขื่อน มหาลัยอะไรนะชื่อไม่ออกไม่ หลังจากที่ฝนแรกมาขึ้นแน่นอนมาได้เลย แล้วก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรนะพวกเดินเดินป่าพวกวิ่งเทรลอะไรน่ะ
อ่า
จะขอมาแล้วทีเนี้ยขอมาเดินขอมาอะไร
อ๋อใช่
เออเขาจะมาถ่ายรูปเก็บรูปเขาจะเก็บรูปกันเออ
เขาถ่ายรูป
ถ้วยอะไรนะเห็ด
ที่จะเก็บ
แห้งป่ากึ่งแล้งตามชื่อเลยครับไผ่ลวก ไผ่ลวกเป็นไม้
เอฟ ซี ของ Berb Channel นะครับ น่าจะมีข่าวดีสำหรับฤดูฝนหน้าเจ้าของไร่สัญญาว่าเดี๋ยวจะพามาดูถ้ำครับเดี๋ยว
พวกอะไรนะพวกแบบ ชอบกางเต็นท์แบบแบบดิบๆ
นี่คือหญ้าแบบ ครับระดับหน้านะระดับหน้าเลยนะ ป่าระดับหน้าเลยนะ เดินก็ต้องแบบ ระวังหน่อยนะครับ คือค่อนข้างจะธรรมชาติเลยเดียวนะผมว่าหน้าฝนมันน่าจะสวยนี้มากๆเลยนะก็ นี่เราขี่มอไซค์มานะครับลุยต่อโฟร์วิวเข้ามานะครับ ก็กินไอ้นี่อะไรวะ
เนี่ย
งูสิง
พา พาเด็ก
งูเห่า
เด็กมาเที่ยวป่า
แล้วว่า ก็เดี๋ยวจะพาไปตรงจุดที่เรากางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับไปเอามอไซค์นะครับลุยมาแล้วก็มากางเต็นท์นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจุดที่กางเต็นท์เป็นไงบ้างนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไฟเขาระวังระวังไฟนะ
นี่ก็เป็น ตอนแรกผมจะมากางนี้นะแต่ว่า พี่เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นสุด เส้นสายของ รถไฟสายมรณะซึ่งสังเกตว่าหินพวกนี้มันจะไม่ได้เป็นหินตามธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นหิน แม่น้ำที่ เฉลยศึกขนขึ้นมาทำรางรถไฟนะซึ่งมันสุดตรงนี้พอดีนะ อ๋อตอนแรกผมก็ คิดจะมากางตรงนี้ครับ ก็คือ พี่เขาบอกว่ามันเป็นเส้นทางผีผ่านนะ แล้วก็ปัญหาก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าก้อนหินนะมันคม ผมลองลงกาวชีสแล้วพยายามเคลียร์หินทั้งหมดแล้วก็ ไม่ได้นะตรงนี้ก็น่าจะเฟลไป เดี๋ยวอาจจะต้องหาจุดกางเต็นท์ใหม่ เออตอนแรกคือผมเห็นตรงนี้มันแบบเออดูธรรมชาติดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาตามคำแนะนำของคนพื้นที่ดีกว่าเนาะ ไปย้าย ขอสอบถามนิดนึงว่าอันนี้เต็นท์หรืออะไรครับผม คืออยากจะอันนี้เป็นเต็นท์ที่ไหนอะ
ขอขอดูดาว
เอ้ยรุ่นนี้มันไม่เคชัวนี่
ลายพราง
เออเอ้ยลายเท่ว่ะตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่ป่ะ เฮ้ยนี่ new version นี่ว่ะ
อย่าโดนแรง
เฮ้ยไอตัวนี้ที่ตัวแบบฝรั่งเศสแล้วป่ะที่คุณสั่งสั่ง eBay ฮะ ตัวท็อปเลยนี่ว่ะอ๋อมันเป็นลายแบบดูดาวใช่ไหม ข้างในเป็นไงบ้าง <laughs> โอ้ยมีช่องดูดาวด้วยไอซื้อเต็นท์ที่ไหนมา ฝรั่งเศสป่ะ
เสกสั่งละนำเข้านำเข้า
ฝรั่ง นำเข้าไปนะ
นำเข้าครับ
อันนี้เป็นเคลือบแบบ พี ยู แบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ
ใช่มัน
อ๋อใช่
ตอนกลางคืนมันจะสว่างมันเห็นดาวอะไรเงี้ย
เหรอ
อ่ากลางวันแล้วก็ ก็เห็นดาวอ่ะ
อ๋อ
ทองอะไร
ครับเดี๋ยวตอนนี้เรามารีวิวเครื่องเป่าลมนำเข้า
จากอิสราเอล
จากอเมริกา คุณครับคุณใจเครื่องเป่าเป่าลมย่อไหนเนี่ย ฮะโอ้โห ดูเลย ต้องเป่าอ่ะดูกว่าจะ
คุณใครมีดนะ
เป่าลมแบบ ตุ๋ย
ของที่ระลึกสำหรับเอ่อ คนที่ใช้แรงงานแลกข้าว
ใช่ครับ พวกผมใช้แรงงานแรกผมต้องพวกผมใช้แรงงานแรกอยู่แล้วครับอ่ารับได้เป็นตัวแทนรับหน่อยครับผม
แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งของ
ครับผมครับ
ท็อป
ขอบคุณมากครับพี่เป้ขอบคุณมากครับ
อุ้ยใช้แรงงานแลกข้าวนะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทำงานนะครับผม แลกข้าว แลก ที่อยู่นะครับ อยู่ในไร่นะครับผมก็ ไปเรื่อยฮะเดี๋ยวเราจะไปทำเก็บขี้ไก่ครับทำปุ๋ยแล้วก็อาจจะ เก็บไข่ไก่นะครับ เดินไปซุ้มไก่ นะครับผม กิจกรรมแบบ วิถีชีวิตนะวิถีพัฒนาชุมชนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ให้ พี่เป้นะครับผมพูดถึงเรื่องของ ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่นะครับแล้วก็เกษตรกสิกรรมนะครับ มันคืออะไร นะครับผมให้ทุกคนมาเรียนรู้ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผลงานการเก็บขี้ไก่ของเบิร์บจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ไก่กินตำลึง
ไก่ก็กินผักเหมือนคนเนาะเออ
<laughs>
ไก่ต้องกินใบมัน ใบมันช่วยอะไร
อันนี้มันอะไรอะคะ
อันนี้คือมัน มันห้านาที
มันห้านาทีโหสบายเลยทั้งนั้นอ่ะ
ใบมันเนี่ย
ห้านาทีก็เหลือแหละละ
ใบมันน่ะเป็นเทคนิคชาวบ้านพิเศษที่ทำให้ เป็นไข่แฝด
อ๋อ
ลองกินดูป่ะ
เฮ้ย
เผื่อได้ลูกแฝด
เออว่ะเดี๋ยวจัดให้หนักเลย เออน้องรบกวนทำงานอะไรให้มันรวดเร็วนิดนึงนะ เขามีแต่ภาระพลนะเรานี่ภาระเพื่อนนะ เออ
วันนี้เจ้าของใจดีให้รถมาหนึ่งคันครับ
ครับผม
ขนฟางนะครับ
แสดงว่าคุณฝันที่เป็นจริงแล้วคุณได้ของแล้ว
ได้แล้วครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ
ปัญญาปันทุก
วันนี้ดูแรงงานพม่าครับ ผมตามของนางสารครับแลกข้าวครับแลกข้าว ไงเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมน้อง
นิดหน่อยธรรมดา
โอ้นี่โอ
เราวิถีเกษตรกสิกรรมอ่ะ
้ อ่าอ่าดูดูว่าขนขี้ไก่ครับขนขี้ไก่ โอคานเป็น
ประจำ มีแต่ภาระครับคุณแจ็ค
ครับ
แป๊บนึงไป
เย็น
เดินไป เหมือนเดิมครับคุณแจ็ค
ต้อง
ภาระเพื่อนครับผม ใช้แรงทุกอย่างวันนี้เราเป็น
ถ้าไม่ทำก็ไม่มีข้าวกิน
เกษตรของแท้นะ เดี๋ยวเราเก็บไข่ไก่ไป ทำไข่ดาวกินด้วย
กิจกรรมกิจกรรมแรกคือว่า
โอ้กินไวๆนะเราอ่ะ
เนี่ยก็อยากได้
น้องน่ารักดู
ดูดิ
ไอเนี่ยเอาไม้
กวาดขี้ลงแล้วก็เอาอะไรนะคลาดลากออกไปเลย
นี่ก็ถ่ายจังเลย
ทำดิ
ถ่ายจังเลยไง
เออ นี่คือผลผลิตของวันนี้นะครับ ที่เราได้กินกันนะครับผมไข่แบบสดๆจากธรรมชาตินะออร์แกนิก
สดปะล่ะสดว่าไก่ครับผมเนี่ยสดว่าไก่ครับผมเนี่ยสดว่าไก่ครับผมเนี่ย
เก้าสิบสิบเอ็ดแน่หูยเกือบโหลอ่ะ นี่วันเดียวเนี่ยสองวันหนึ่งแผงแล้วเนี่ย
ทำงานเบาๆ
ข้างหลังโทรมาถามพี่เป้ครับ เออพี่เป้เคลียร์แล้วไก่ยังครับ อ๋อยังไม่เคลียร์เลยงั้นเดี๋ยวขอเป็นเรื่องเป็นวีคหน้าแล้วกันพี่
พี่พี่พี่เกียร์ พี่เอาของมากองรองไว้แล้ว
<laughs> ครับ
เป็นตือปุยไก่ครับ
เดี๋ยวพี่ไก่เหรอ่ะ
ไก่เต็มคอแล้วแบบไอ้นี่เลยอะ
เออได้ว่ะบ้านคุณได้ว่ะ จริงคุณหมอได้เอ้ยด้ามโดนหัวไก่
เท่ากับว่าพี่พี่เสียค่าอาหารไก่แค่วันละยี่สิบห้าบาท
ถามว่าทำไมเบิร์บถึงชอบเที่ยวจังเลยอะไรเงี้ยก็ อันนี้มันก็เป็นคำตอบอะ ผมไม่รู้จะพูดแทนยังไงนะ คือบางอย่างมันก็ เราเห็นมันอยู่อะแต่เราแค่แบบ เราจะเราจะเลือกที่จะมาอยู่กับมันหรือเปล่าแค่นั้นเอง ทุกคนทำได้นะจริงๆไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเฮ้ย เฮ้ยเห็นผมมานู่นนี่นั่นแล้วแบบเออดูลำบากดูอะไรจริงๆคุณก็เลือกที่จะไม่ลำบากก็ได้นะ แต่คุณเลือกที่จะเอามาเอาชีวิตมาใช้มารู้จักกับสังคมคนใหม่ๆมารู้จักกับ ธรรมชาติพอเราคุณมาเที่ยวแบบนี้คุณได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งธรรมชาติได้ทั้งความสุขได้ทั้งแบบรีแลกซ์ได้ทั้งแบบมีเวลาคิดตัวเองอะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่มีอะไรตอบโจทย์ได้กับสิ่งนี้หรอกมันอยู่ที่คุณว่าคุณ
ก็อากาศเย็นมากนะครับบรรยากาศดีครับ แต่ก็แอบเสียดายว่ากางตรงไหนไม่ได้นะผมชอบ feel ที่มันเป็นแบบ ป่าป่าธรรมชาติแต่ว่าที่นี่ก็ต้องกลับมาย้ำอีกทีแน่นอนครับขอบคุณพี่เป้อะไรเงี้ยครับ ที่แบบเออแบบ ไว้ใจให้ผมมา ทำนู่นทำนี่แล้วก็มาให้กางเต็นท์ขอบคุณพี่เป้อีกครั้งนะครับผม ก็เอามอไซค์จอด ข้างเต็นท์เลยนะผมก็แขวนไฟไว้แล้วก็ โต๊ะตรงนี้นะ เต็นท์ผมก็เหมือนเดิมครับ อากาศค่อนข้างหนาวนะครับแล้วก็ เย็นเลยแหละผมยังไม่เคยแบบบอกเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่า ผมจะมีแบบว่า ชุด เครื่องนอนที่แบบว่า ทำให้ผมนอนหลับเต็มที่เต็มอิ่มเสมอนะก็ไม่เคยแนะนำนะวันนี้ก็จะมาแนะนำเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น เป็น sleeping pad นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัว cover ของยี่ห้อ Klymit นะ อันนี้คือถ้าพลิกด้านหลังมาจะเป็นแบบนี้ เป็นแผ่นรองนอนนะแล้วก็ อ่า นี่อันนี้คือที่นอนที่แบบผมใช้มาตลอดนะ ตรงนี้ก็คือใส่หมอนได้ นี่จะเห็นว่ามันมีหมอนอยู่นะ ก็จะอุ่นแล้วก็ หนาวแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่ความเย็นจากพื้นดินขึ้นมาโดนตัวเราแน่นอนอันนี้คือทุกทริป เขาไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะครับแล้วก็ถุงนอน ก็จะเป็นถุงนอนขนห่าน นะครับของ Naturehike คืออุ่น อุ่นมากนะครับแล้วก็สามารถกางเป็นผ้าห่มก็ได้หรือจะห่อตัวก็ได้ อันนี้คือแบบว่าที่สุดละที่หลักๆที่ผมมีก็คือแค่เนี้ย ที่ผม ถ้ามาแบบมอไซค์เดินป่าอะไรเงี้ยผมก็จะมีแค่นี้ แต่ถ้าเป็นแบบครอบครัวหรือว่าเป็นแคมป์คาร์ ก็จะเหมือนกับที่ทุกคนเห็นใน YouTube นะ คลิปคลิปที่ผ่านมาก็ผมหลักๆผมมีแค่นี้แหละ อย่างที่ sleeping pad ก็จะเป็นของ Klymit นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว cover pad ที่ห่ออีกทีหนึ่งแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับผม นี่ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับนี่กำลังจะขึ้นนะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พี่เป้แกบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางนู้นนะ ตื่นมารอดูตั้งแต่ตีห้านะ เมื่อคืนนอนเที่ยงคืนกว่านี่คือบรรยากาศตอน เช้านะครับกับศูนย์การเรียนรู้ โคกหนองนานะครับผม บรรยากาศดีครับหนาวครับ ไม่หนาวธรรมดานะ โคตรหนาว รอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ ฝั่งโน้นนะครับ พระอาทิตย์จะมาแล้วนะครับ โอ้โหตรงนั้นมีหมอก ขึ้นครับ โอ้โหเลยอยู่วันนี้เย็นด้วย ครับ อีกไม่นานที่นี้ก็จะเปิดให้ ทุกคนมา เรียนรู้มีกิจกรรมนะครับ วิถีของเกษตรกสิกรรมนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คนเนี่ย เข้ามาเรียนรู้นะครับผม แล้วก็มากางเต็นท์กันได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้มน้ำดริปกาแฟเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศแบบว่าโอเคนะ พอย้ายมาขึ้นมาข้างบนก็ชีวิตก็ดีขึ้นเยอะหน่อยนะ
สวัสดีครับเช้าวันใสๆ
สวัสดีวันจันทร์เหรอเหมือนเวลาส่งในไลน์ในไลน์ในไลน์กลุ่มอะ
ครอบครัวตัวกลมของเรา
หน่อยแดดแล้วหน่อยแสงแสบตาแล้วนะเนี่ยพระอาทิตย์เริ่ม
โอ้โห กลิ่นแม่งทะลุจอแน่เลยอะ
มามาคาร่าอยู่ไหนวะ
ปัดปัดแก้มเมียนะที่ว่าคุณบอกขโมยมานะฮะ
แก้นี่ไหนหาที่ไปกาแฟ
แน่
แดงมันจะแตก
เออ เออว่ะ
ไข่ ไก่ที่เอามาจากฟาร์มเมื่อวาน
ฟาร์มกาลาปาเก้จ้ะ
ถูกคนใจร้ายเอามากินใบนี้นั่นไงวางอีกใบนึง
หยิบมาให้
เบรคฟาสต์เรานะครับ นี่
กินแบบแรเลยเวลาเอาขึ้นเลยปะ
เฮ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดีนุ่ม
ได้นะ เออกำลังดีมัน สังเกตที่
น้ำเดือดแล้ว
ถุงมือคู่ละสามพันเนี่ยบอกว่า หาซื้อ
แน่นอนเนี่ย อันนี้ก็เรียกรอให้มันคายแก๊ส คายแก๊สของกาแฟกับมะกอกกาแฟมันคายแก๊ส สวัสดีครับพี่เป้ผมก็อยากัมีคำถามถามพี่หน่อย
สวัสดีคร บ
อ๋อที่นี่คือถือที่ไหนคือมันคืออะไรนะครับที่นี่ เกษตรกรรมคืออะไรแล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวิถี
วิถีของแปลงนี้คืออะไร
ของ ใช่
อ่า ที่ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้ไร่บัวหลวงโคกหนองนาพัฒนาชุมชน เป็น ศูนย์เรียนรู้ระดับตำบล สิบห้าไร่ของตำบลท่าเสา
อืม
หนึ่งในสามร้อยกว่าศูนย์ทั่วประเทศ ศูนย์เราก็มีกิจกรรม ย้อนอดีต ตามรอยพ่อคือเราจะ ดึงเรื่องราวเก่าๆมากลับมาใช้ใหม่เรื่องการเอามือสามัคคีเรื่องการ เพาะเห็ดฟางเรื่องการปลูกต้นไม้ใช้น้ำน้อยเรื่องการ ใช้ผลผลิตทุกอย่าง ในที่ตัวเองมาพึ่งพาตัวเองมาเลี้ยงไก่มาเลี้ยงเป็ดมาทำปุ๋ยมาทำยา ลดรายจ่าย อันนี้คืออย่างเป็นทางการ ถ้าอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเราก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อืม
วิถีแบบเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เป็น ฟาร์มสเตย์ ใครมาก็ได้ใครมาก็ได้ในณที่นี้นะวันนี้คือคนที่เป้รู้จักเท่านั้น คือมาก็ได้มา ทำงานแลกข้าวทำงานแลกไข่
อืม
ใช่ไหมอย่างเมื่อวานนี้ก็
อ่า
โดนไปแล้วอ่าโดนไปแล้วเมื่อวานนี้โดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว ทำงานแลกแลกแลกข้าวไปแล้วแลกไข่ไปแล้ว
เมื่อวานทำงานแลกไข่ไปแล้วอันนี้คืออย่างไม่เป็นทางการเนาะ
อ่า
ก็ประมาณนี้ถ้าถ้าเป็นทางการกลับมาเป็นทางการอีกครั้งก็คือว่าเรามีฐานเรียนรู้ให้ action เนี่ยเก้าฐานเป็น หลักกสิกรรมธรรมชาติ ทำปุ๋ยทำถ่านไบโอชา ทำถ่านธรรมดาให้ต่อยอด ให้มันมีมูลค่ามากขึ้น ประมาณนี้แล้วก็ทำเห็ดแบบ ครึ่งวันได้ก้อนเห็ด ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเราไม่ต้องไป ไปใส่ที่มันเป็นเคมีคือก้อนเห็ดทั่วไปมันอาจจะมี มีผงยิปซัม มี
อืม
พวกสารเคมีบ้างเราก็จะเป็นนวัตกรรมมาว่าเราจะเป็นอินทรีย์ทั้งทั้งสิ้น ภายในครึ่งวันเสร็จเอาเห็ดกลับบ้านอันนี้คือฐานที่เรา ให้ action ได้แล้วก็จะมีข้าวไร่ตอนนี้ไม่ปลูกหรอกแล้ง ก็มีข้าวไร่สอนเป็นวิถีของ เขาเรียกอะไรนะชาติพันธุ์แถวนี้ก็มาเรียนรู้ได้มา action ได้ ง่ายๆครับมาได้เลย มาดูเกษตร ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติมาพักผ่อนมากินอากาศ มาเลี้ยงไก่แลกไข่ไก่ที่นี่ มา เอ่อเก็บผักใส่ปุ๋ยแลกผักที่นี่ เบื้องต้นคือ เฉพาะคนที่รู้จักก่อน
อ่า
แล้วก็ จะเปิดรับเป็นทางการอะไรยังไงเดี๋ยวตามในเพจนี้เอา
ได้ครับพี่